บุกจับเว็บพนันออนไลน์คารังหลบซ่อน พบเงินหมุนเวียนนับร้อยล้านบาท ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมเทคโนโลยีสารสนเทศ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พร้อมกำลังนำหมายศาลจังหวัดหัวหิน เข้าตรวจค้นบริษัทแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หลังสืบสวนเชื่อว่าบริษัทแห่งนี้เป็นที่ตั้งของบ่อนพนันออนไลน์ ผลการตรวจสอบค้นพบอุปกรณ์เครื่องคอมพิวเตอร์จำนวนมาก พร้อมแอดมินควบคุมการเปิดรับทายผลพนันจำนวน 9 คน เบื้องต้นพบว่ามีเงินหมุนเวียนนับร้อยล้านบาท ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมเทคโนโลยีสารสนเทศ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้รับคำสั่งจากพลตำรวจเอกสุวัฒน์ แจ้งยอดสุข รองผบ.ตร.ให้มาสนธิกำลังกับตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มาตรวจสอบสถานที่ลักลอบเปิดให้บริการและชักชวนให้คนเล่นพนันออนไลน์ รวมถึงจัดให้มีการพนันออนไลน์ด้วย วันนี้ได้เข้ามาตรวจค้นโดยหมายศาลจังหวัดหัวหิน ดำเนินการเข้าตรวจค้น 5 จุด ซึ่งผลการตรวจค้นพบว่าจุดนี้เป็นจุดใหญ่ที่สุด เป็นจุดที่มีการโฆษณาจัดให้มีการเล่นการพนันทางเว็บไซต์ mafia88.com ซึ่งเครือข่ายของ mafia88.com จะมีอยู่ประมาณ 43 เว็บไซต์ มีลูกค้าเข้ามาเล่นการพนันจำนวนมาก แบ่งพื้นที่ให้บริการ 5 แห่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ 3 แห่ง เนื่องจากจุดที่เข้าตรวจค้นนี้ยังมีในหมู่บ้านอีก 2 แห่ง ได้ผู้ต้องหาแห่งละ 5 ราย พร้อมอุปกรณ์เทคโนโลยีที่มีการจัดทำให้บุคคลทั่วไปเข้าร่วมเล่นการพนัน จากการสืบสวนพบว่าบริษัทนี้เปิดทำธุรกิจรับออกแบบบังหน้า แต่เบื้องหลังจัดให้มีการเล่นการพนันออนไลน์ มีเงินหมุนเวียนจำนวนมากถึง 100 ล้านบาท ตำรวจชุดจับกุมจะทำการยึดอุปกรณ์สิ่งของทางเทคโนโลยีไปตรวจพิสูจน์ พร้อมทั้งขยายผลธุรกรรมทางการเงิน หาตัวการที่อยู่เบื้องหลังต่อไป